อ่ะ ไหนน้องรัก
นี่ค่ะคุณแม่
โอ้โอ ทำให้คุณแม่
มันอยาก
อ่านว่าอะไร
อันนี้ด้วย มันบอก หนูรักแม่หนูจะเป็นเด็กดีแล้วก็ชื่อหนูเอง
โอ้แล้วตรงนี้
ตอนนี้หนูอ่านไม่เป็นนะคะ
Mother's Day เด็กดีของแม่
ส่วนอันนี้นะคะ
โอ้อ่านว่าอะไร
อันนี้บอกว่า รักแม่ที่สุดในโลก
คนเก่งอันนี้ทำเองเลย ทำเองเลย
ค่ะ
อ่า ให้เลยนะคะ อ่าเด็กดีของแม่ น้องรักอ่ะ น้องรักอ่ะน้องรักเล่นอย่างเดียวเลย
โอ้เอาแต่เล่นแล้วก็เอาบล็อกสีขาวของอันสำรองของพี่ไปเล่นหมดเล้ย
โอ น้องรักเล่นอย่างเดียวไหนคะมามากอดกันหน่อยมามีกอดหน่อย
เงิน
มามีกอดหน่อยมามีรักหน่อยรักมามีหน่อย
อันนี้ ของน้องปันรักบอกว่า
อื มมัวแต่เล่น
I love you mom มัน
ไหนไหนอันนี้น้องระบายเองเหรอคะ
น้องระบายเองมันบอกว่า I love you mom
โอ้
ส่วนอันนี้ดูสิ
น้องเล่นอย่างเดียว นี่ค่ะ นี่ ไปอ้อนตรงนี้ไปอ้อนตรงนี้อะไร อืมอืม น่ารักกันไหม ชี้ชี้กันชี้หน่อยชี้หน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย มันมามันมามันมามันดีอาจจะใส่ เด็กๆวันนี้เด็กๆแสดงความรักให้กับคุณยายที่เลี้ยงดูมานะ
แต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กจุ๊บจุ๊บยายด้วยจุ๊บคนละทีอืมแล้วก็เด็กๆก็จะกินเค้กแล้วใช่ไหมคะ
ดูเค้กสิทำไปด้วยช็อกโกแลตเลย
โอ้
มีดอกมะลิสำหรับวันแม่ด้วย
อ๋อดอกมะลิวันแม่เอาแล้วไปนั่งกินกันเลยนะคะสุขสันต์วันแม่ทุกคนนะคะ นี่ดอกสวย
อ่า
ว้า
หลาน
ว
หลานยายเป็นเด็กที่ดีทั้งสองเลยเนาะ
โอเค
เป็นเก่งๆเนาะ
ค่ะ
เป็นดีของพ่อแม่ตัวเองเนาะของทุกๆคน เป็นเด็กที่น่ารักเนาะ อืม